เทคนิคการดึงข้อ สำหรับคนที่เพิ่งเริ่มดึงข้อและดึงไม่ขึ้น การจับราวดึงข้อให้จับแบบหงายฝ่ามือเข้าหาตัวเอง สำหรับท่านี้ใช้สอบพละไม่ได้นะครับใช้ในการฝึกซ้อมเท่านั้น ขั้นตอนการปฏิบัติจับราวดึงข้อให้แน่น ปล่อยตัวลงมาแล้วทำตามวิดีโอ ทำเซตละ เจ็ดถึงสิบ ครั้งจำนวน สามถึงห้า เซต การฝึกซ้อมเช้าเย็น เมื่อฝึกซ้อมได้ระยะหนึ่งแล้ว ให้ฝึกซ้อมแบบดึงตัวเองขึ้นไปให้คางพาดที่ราวดึงข้อ เหมือนในวิดีโอทำเป็นเซตเซตละ เจ็ดถึงสิบ ครั้ง ครั้งละ สามถึงห้า เซต ฝึกซ้อมเช้าเย็น หรือจนกว่าจะพอใจ เมื่อฝึกซ้อมจนชำนาญแล้วให้ฝึกซ้อมแบบจับราวดึงข้อ คว่ำมือในท่าที่ถูกต้องเพื่อทำการสอบพละต่อไป